ไฟฉุกเฉินครับ การเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้ข้างหลังเขารู้ว่าเราจะทำการถอยเทียบฟุตบาทนะ เขาจะได้ระวังเราและก็เพื่อเขารู้เขาจะได้ไม่ขึ้นมาบังช่องว่างที่เราจะถอยจอดนะ โอเค เบรกแปะไว้แล้วปล่อยคลัตช์ออกมา โอเค ตอนนี้เราใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ให้ข้างรถทางด้านซ้ายห่างจาก รถฮอนด้าข้างหน้าประมาณ1 เมตรนะ แล้วเราขับขึ้นไปตั้งหลักก่อน ให้หน้ารถเราเลย หน้ารถฮอนด้าขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นอีกครับ ขึ้นอีก โอเค แล้วก็ เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกโอเค ถ้าระยะหยุดกระชั้นชิดเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก่อนได้ โอเค เข้าเกียร์ถอยหลังครับ วางก่อน ขวาสุดลง โอเค แล้วก็หันไปมองข้างหลัง เบรกแปะไว้ไม่กดนะครับ เบรกแปะไว้ไม่กด โอเค แล้วจะถอยหลังอย่างช้าๆนะครับ ปล่อยคลัตช์ออกมา ให้ท้ายรถเราตรงกับท้ายรถฮอนด้าปล่อยรถไหลครับ ระวังรถมอเตอร์ไซค์ด้วย ปล่อยรถไหลช้าๆ กระบะจะมองง่ายนะครับ ท้ายรถนี่เห็นชัดเลย ตรงกับท้ายรถฮอนด้า พอตรงแล้วหยุด เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะ หยุด เราจะถอยหลังเทียบฟุตบาททางด้านซ้าย เราต้องการให้รถไปทางด้านไหน หมุนพวงมาลัยไปด้านนั้นหมุนซ้ายสุดเลย พอหมุนสุดปุ๊บ อย่าเพิ่งถอยนะ มองขวาก่อน มีรถข้างหลังมาไหม ไม่มีแต่รถข้างหน้ากำลังสวนมา แล้วถอยหลังท้ายรถเราจะบิดซ้ายเข้าช่องแต่หน้ารถจะปัดขวาออกเพราะฉะนั้นต้องระวังรถที่สวนด้วย โอเค ปล่อยคลัตช์ช้าๆครับ เบรกแปะไว้นะ ปล่อยคลัตช์ช้าๆให้ท้ายรถด้านขวาอยู่ตรงกับไฟหน้าด้านซ้ายของรถเก๋งคันที่อยู่ด้านหลังด้านใน ไฟหน้าด้านซ้ายคือไฟที่ติดกับฟุตบาทถอยนิดนึง หยุด ลึกไปนิดนึงไม่เป็นไร โอเค คืนขวากลับ2รอบให้โลโก้หงายไป2ครั้งนับ1นับ2โอเค เกินแล้วครับ เกินแล้ว พวงมาลัยตั้งตรงสวยๆ โอเค ปล่อยรถไหลช้าๆครับ ปล่อยคลัตช์ออกมาช้าๆ โอเค ให้ด้ามจับประตูแรกนะ อยู่ตรงกับฟุตบาทเลย มองซ้ายครับ มองซ้าย ถอยไป ให้ด้ามจับประตูนะ ลงไปนิดนึง อีก พอ โอเค ประมาณนี้ ได้ตำแหน่งแล้ว เมื่อกี้เราจะเห็นว่าท้ายรถเราเข้าไปทางด้านซ้ายใช่ไหมหมุนขวาสุดครับ ท้ายรถเอียงด้านในหมุนด้านตรงข้ามหมุนขวาสุดเลย หมุนให้สุด พอสุดปุ๊บคืนกลับมาทางซ้ายนิดนึง เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบพวงมาลัย power และระบบบังคับเลี้ยวเสียหายเร็ว โอเค เบรกแปะไว้ แล้วปล่อยคลัตช์ช้าๆ มองหน้ารถครับ จะปัดชนท้ายรถเข้าไหม ช้าๆมองกระจกซ้าย เราจะถอยหลังเทียบฟุตบาทได้ครั้งเดียวและสวยๆด้วย ให้รถตรงขนานกับฟุตบาทนะครับ ถ้ามีกล้องเราก็มองกล้อง มีรถข้างหลังอยู่นะ กล้องรุ่นใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าไม่มีกล้องเราก็เน้นมองกระจกข้างซ้ายขวา อาจจะหันไปมองข้างหลังด้วย โอเค ตอนนี้เบรกแตะไว้แล้วปล่อยคลัตช์ช้าๆ ให้รถตรงขนานกับฟุตบาท ถอยนิดนึง อีก ให้ตรง อีกครับ ตรงแล้วหยุด เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะ หยุด เมื่อกี้เราหมุนขวาคืนซ้ายกลับ2รอบคืน ซ้าย นับด้วย 1 2 โอเค ดึงเบรกมือก่อน กันปล่อยคลัตช์ออกมากระตุกดับ แล้วก็เข้าเกียร์ว่าง โอเค ปล่อยคลัตช์ได้นะครับโอเคนะเราถอยชิดฟุตบาทแล้ว ถอยหลังเทียบฟุตบาทได้เลยในครั้งเดียวไหม โอเคอ่ะปิดไฟฉุกเฉิน เดี๋ยวครูจะให้ขับออก เมื่อกี้เราถอยมาครั้งเดียวเลยเราไม่ได้ขยับหน้าขยับหลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาขับออกเราหมุนสุดจะออกไปได้เลยนะครับโอเคเหยียบเบรกก่อน แล้วลดเบรกมือลง ดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่ม แล้วก็เหยียบคลัตช์ให้สุดเข้าเกียร์หนึ่งครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาตีลง หมุนขวาให้สุด สุดแล้วก็คืนกลับไปทางซ้ายนิดนึงสุด คืนซ้ายโอเคมองกระจกมองข้างด้านขวามีใครไหม
อืม
ฝั่งตรงข้ามดูด้วยอาจจะโงกตัวออกไปหน่อยโอเคมองขวาซ้ายทีไม่มีใครนะเบรกแปะไว้อย่ากดถ้าเบรกเหยียบไว้แน่นปล่อยคลัตช์รถจะกระตุกดับเบรกแปะไว้แล้วปล่อยคลัตช์ช้าๆ
ไม่มีค่ะ
ปล่อยคลัตช์ครับ แล้วมองหน้ารถ พ้นท้ายรถคันหน้าแล้วนะมองขวาซ้ำอีกทีนึงไม่มีใครเอาหน้ารถให้พ้นจากท้ายรถเขาหมุนซ้ายกลับ หมุน หมุนหมุนแล้วปล่อยคลัตช์ช้าๆแล้วก็หมุนซ้ายดึงรถให้หน้ารถเข้ามาอยู่ในเลนซ้ายของเราพอหน้ารถใกล้ตรงแล้วคืนกลับดีปล่อยคลัตช์ให้หมดครับ พวงมาลัยตั้งตรง แล้วเร่งคันเร่งได้ โอเคเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูป๊อกด้วยนะสวัสดีครับ